วันนี้เราจะไปเกาะหมากนะครับ ก็จะมีเวลานะครับ ก็ขึ้นรอบเรือจะมี2รอบนะครับ มีเกาะหมากก็มี9 โมงกับบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็เช่าต่างหากนะครับ
ปลาเปี๊ยะเป็นปลาพื้นบ้านทางนี้ แล้วก็ พบได้ยากในตลาดแทบไม่มีเลย ผมไปตลาดที่ที่ไม่เคยเห็น
เห็นว่าทำไมเก็บในตู้เย็นไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับ
เท่าที่เราเคยทดลองเก็บประมาณ 2-3 วันเนี่ยมันจะเอียนภาษาทางนี้คือเรียกเอียนเอียนคือเนื้อมันจะเริ่มยุ่ยไม่ถึงกับเสียนะแต่ว่าถ้าเทียบกับว่าเรากินสดๆเนี่ยเนื้อเขาจะแตกต่างกันมาก
ผักเนี่ย
อนุญาตพี่ๆนะครับ เวลาแป๊บเดียวก็คือว่าเกาะเรามีเป้าหมายจะเป็นเกาะหมากที่ low carbon ลดการใช้คาร์บอนทุกอย่างที่ไม่จำเป็น หมายความว่าอะไรลดได้ก็ลด ถ้าจำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ก็ใช้อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ดังนั้นกิจกรรมวันนี้จะเป็นการปั่นจักรยานนะครับ การไปดำน้ำก็จะพายเรือคายักไม่เอาเรือยนต์ไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะท่องเที่ยวบนเกาะโดยอาศัยรถไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์
มื้อเย็นนี้ครับ เรามีกับแกล้มแล้ว
วันนี้เราอยู่เกาะหมากนะครับ วันนี้เราจะพาไปดำน้ำตรงเรือจุดเรือจมนะครับ
เราก็ไปจุดที่เรือจมนะครับ กำลังว่ายไปอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรนะพี่ ทุ่นเรือนี่คือ เรืออับปาง แล้วเราต้องดำไปยังไง ไปตามเชือกไปเรื่อยๆ อ่าฮะ
จากตรงนั้นผมจะเริ่มพายเรือไปถึงเกาะผี
ครับ
ใช้ เวลาประมาณ 40-50 นาที ระยะทางนี้ก็คือ 2.8 กิโลเมตรครับ
อือฮึ เราจะมีอะไรจุดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพายเฉยๆหรือว่า
ไม่ใช่พายเรือไปเกาะผี เพื่อจะไป
ครับ
snorkeling
อ่า
snorkeling เสร็จแล้วเราก็อาจจะเลาะหน้าหาดหน่อยครับ
คือดำน้ำ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เลาะหน้าหาดหน่อย
ทำไมคนต้องมาเที่ยวเกาะหมากครับ ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว
ผมว่าเสน่ห์เกาะหมากเนี่ยครับ คนที่มาแล้วมาอีก และชอบมาครั้งแรกก็ชอบ
ใช่เหรอ เออ
เงียบ
เงียบ
ห่างไกลกับความวุ่นวายครับ